สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับช่องอ๊อกซี่พาตะลุย วันนี้อ๊อกซี่จะมาชวนเพื่อนๆทำไก่ป๊อบกัน แล้ววัสดุอุปกรณ์มีไข่ แป้ง ทอดกรอบ แล้วก็น้ำมันหอย ผงปรุงรส แล้วก็อกไก่ อันดับแรกเราก็นำไก่มาหั่นเป็นชิ้น เป็นลูกเต๋าแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยม ต่อไปแล้วก็ตอกไข่ ใส่ลงไป
Okay.
ไข่ตัวของไข่นี้จะช่วยทำให้เนื้อไก่ของเรานุ่มขึ้น แล้วก็บีบให้มันเข้าเนื้อเลย แป้งค่อยแป้งเอาไว้เฮ็ดตอนกัน ต่อไปเป็นซอสหอยนะครับ ใส่ลงไป1ช้อน 1ช้อนโต๊ะ ตัวไก่ป๊อบของเราไม่ต้องทำให้มันมีรสชาติก็ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะนำไปเขย่ากับผงวิงแซบกับผงปาปริก้ากัน แล้วก็ ผงปรุงรส แล้วก็ผงปรุงรสปลายช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเราหมักแบบนี้ทิ้งไว้ 20 นาที เดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จแล้วแล้วก็นำเนื้อไก่ที่เราหมักไว้ 20 นาที ทิ้งลงไปในแป้ง
Okay.
ครับ แล้วก็คลุกเลย แล้วก็เวลาคลุกเสร็จแล้วมันจะเป็นร่วนๆแบบนี้ แล้วก็ไปคลุกอีก คลุกกับไข่อีก1ที แล้วก็นำมาคลุกกับแป้ง ถ้าเราอยากได้ ให้มันกรอบอีก อยากให้มันกรอบอีก แล้วก็ชุบไข่ ก็ชุบแป้ง นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้ว เราทำแบบนี้3รอบ เดี๋ยวเรามาดูตอนทำชุบแป้งกันเสร็จเลย
Okay.
เสร็จแล้วแล้วก็นำไก่ที่เราชุบแป้งแล้วนำมาใส่ตะแกรงนะครับ แล้วเราก็ทอดใส่ลงไปทอดเลย ถ้าทิ้งลงไปรูปร่างมันจะไม่สวยนะครับ แล้วก็ทอด พยายามให้มันติดกัน แล้วก็ทอดไปจนมีสี น้ำตาลนะครับ แล้วเราก็ค่อยเอาขึ้น ตอนนี้ ไก่ของเราก็เริ่มสีเหลือง ดูน่ากินแล้ว แล้วก็ตักมาใส่ตะแกรง เสร็จแล้วแล้วก็นำมาพักใส่จานนะครับ นำกระดาษ ซับมันหรือว่านำทิชชู่มารองได้ เดี๋ยวเราไปดูตอนทอดเสร็จกันเลย
Okay.
เสร็จแล้วครับทุกคน เราทอดไก่ป๊อบเสร็จแล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากมาเขย่าผงปาปริก้า ผงบาร์บีคิว ผงวิงแซ่บ แล้วก็สามารถเขย่าได้เลย ใครจะกินแบบเปล่าๆ ทานเล่น ทานกับซอสมะเขือเทศ นี่ ไก่ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูกัน
ว้าว
อร่อยมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็กดกระดิ่ง กดไปทั้งหมดนะคะทุกคน ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของออกซี่ เดี๋ยวออกซี่จะทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆ นะครับ บ๊ายบาย